เจอของจริงบัดนี้
โอ้
อาตมานี่เลขวิ่งบ่พลาด
โอ้
เลขที่จับคู่เนี่ยมันสองวันมันพลาดแต่ว่าเลขวิ่ง
ครับผม
อืม
บ่พลาดถามเก่าเขียวถาม
อ่าครับที่ผ่านมา
ไอ้ คนที่ไอ้ที่เข้าห้ำ
อืม
ครับ
เอาพี่น้อง
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับครับ
ครับกราบนมัสการหลวงปู่ครับพี่น้อง FC
สาธุสาธุ
ผม
ทุกท่านครับ
เจริญพรเจริญพร
เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเนาะปู่เนาะ
อืม
มีแต่หลุม
แม่น
อุ้ยมาด่ามาได้สิ
นั่นนั่นนั่น
นั่น มันตามไม่
โอ้
อย่าถ่วงแห้งอย่าถ่วงแห้ง
ว่า
มันเป็นร้อนๆเนี่ย
อยู่นี่
ว่ายามขึ้นบ่กล้ามาเลย
เขาย่ำขึ้นดีว่ากล้ามาไปแล้วนี่เนาะ
มันเคลื่อนกับ เข้ามาเดินในกรมนั่งสมาธินี่
โอ
ปู่กับเขามาโดนผมอยู่นี่
้
มาเมื่อแรกก็ เข้ามานั่งเลย
โอ้ครับผม
ครับผม
บ่ดีนั่นเฮาบ่ได้จิตใจเฮาบ่ได้มีอาฆาตไผ
ครับผม
เฮามาแผ่เมตตา
ครับ
แผ่เมตตาให้เพิ่นเพิ่น ก็ให้อยู่เรื่อยล่ะแต่ว่า
ครับ
กุฏิเฮียนที่อาตมาอยู่หั่น
อืม
งวดที่มันออก979น่ะมันให้เพิ่นให้
อ๋อ
6ไปเอา967 6 69
ครับผม
อืม
โอ้ยเกือบถูก
969เพิ่นให้69
เพิ่นให้969 แต่ว่ามันออก
ครับ เก้า
979
979
โอ้กุฏิเฮียน
แม่น
มองหัน
โอ้กุฏิเฮียนเลยบ่ปู่
แม่น
มองหันคือผู้เข้าไปคือมาเลย
ไอ้พระอยู่มาพักนี่
ครับ
พักบ่ได้
อยู่บ่ได้เลย
อืม
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นว่า ยืดผมลงมานี่
ป๊า
กองเต็ม
ดโธ่
กองเต็มกุดเลยบ่ครับ
กองเต็ม
พื้นเลยบ่ครับ
มันเป็นใน เพิ่นอยู่นำธนาคาร
ครับ
ครับ
อยู่ประมาณก็ไอ้ผมเพิ่นลากมัน
ป้า
ป๊าดโธ่
โอ้ยพี่น้อง FC
พานี่
อืม
ถ้าเป็นน้ำขึ้น
พา
ผมยาวลากพื้นเลย
มามาแท้
แม่นพานี่ไปเลย
อา
แต่ว่าบ่เห็นดอกแต่ว่าอาตมาบ่ได้ เอามาสร้างอย่างเดียว
แล่นป่าราบเลย
อาตมามาสร้างอย่างเดียว
สติแตกเลยติปู่
สร้างแล้วก็ สร้าง ปู่ ไอ้ ปู่ไอ้พญานาคนี่สร้างเดือนเดียว
โอ้ครับผม
โอ
ส้ร้างเดือนเดียว
ปู่มาอยู่นี่ปู่มาสร้างเดือนแค่เดือนเดียว
อาตมาแม่น นะ
สำเร็จเลย
ที่ไปบวงสรวงมานั่นอาตมาก็สร้างเด้
โอ้นี่ล่ะพี่น้องไปพ้อพระอาจารย์โดยบังเอิญ
สร้าง เนี่ย
ครับผม
อ่า
บ่แม่นเฮานั่นได้ไปพ้อเพิ่นโดยบังเอิญ
โดยบังเอิญพร้อม
ได้ยินกิตติศัพท์แล้วก็เลยตามมาเลย
ครับผมเลยตามหา
แต่
ครับตามหาจนเจอครับผม
บ้านนั้นตัวอาตมาสร้างพระเจ้าหาพระองค์สร้างแล้วอาตมา
เออ
ออก
อืม
สร้างมาอาตมาออกเลยบ่
โอ้สร้างแล้วคือปานนั้น
แต่ว่ามันบ่มีพามาอยู่
โอ
พามาอ้ยู่บ่ได้มันเขาเฮ็ดไอ้กิจของสงฆ์เขา
อา
มันก็บ่ดีนะ
ครับผม
แต่ว่าแนวทางนี่อาจารย์ มันนั่งสมาธิเอานำจั่งซี้ล่ะติ
แม่นแล้วก็
นำป่านี่ล่ะติ
เลขสูตรพร้อมเลขสูตรพร้อม
โอ้ก็มีสูตรมีคำนวณพร้อม
แม่นแม่นแม่นแล้วมันเข้า
มันตรงกันบ่ส่วนมากอาจารย์
สูตร ตรงกัน ส่วนมากมันตรงกัน
โอ้
ครับเป็นเลขตรงกัน
แต่ว่ามันก็ ห่างแต้มเดียวนะ
เพราะว่าสูตรก็คือสูตรเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าเลขนั่งสมาธินี่บ่แน่บ่นอน
แม่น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 
ครับ
บ่รู้ว่าเขาเจ้าจะให้ตัวใด
นั่งสมาธินี่ มันผิดคนเดียวนั่ง10เที่ยผิดงวดเดียว
โอ
อืม้ 10 งวด
เก้างวดเขาเต็มเต็มเต็มเลย
แม่นแต่ว่า เฮามันเพิ่นให้มา3ตัวเฮาจับเอานะ
อืมครับผม
โอ้ครับผมเฮาสลับคู่เอา
เออ เอาตัวผู้เอา
ป๊าดพี่น้อง9งวด
อืม
แต่ละผู้เอา
โทษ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 
เก้างวดติด
มีโอกาสหลุดแค่
โอ้
งวดเดียว
ไปเบิ่งคลิปเก่าที่
ครับ
เพิ่นพาทำไป
อาๆๆครับผม
รู้จักว่า ปู่สร้างพญานาค
ครับ
ปู่ไอ้พระอาจารย์อ๊อดเขารู้จักเบิดแล้ว
อา เออ
ปู่สร้างพญานาค
ปู่พระพญานาค
อ้ออาจารย์อ๊อดนั่นแหละ
เออ
เนาะอาจารย์อ๊อดเลย
แต่โยมก็เว้าง่ายก็แล้วแต่
อืม
โอ้แต่ว่าอนุญาตได้บน
เออเออ
อาจารย์อ๊อดนั่นแหละ
บ่ครับผมอืม
เออ
เอาโลด
เก้างวดติด พี่น้อง FC
เก้า อยู่บ้านโนนตัวอาตมาสร้าง
งวด
อืม
พระเจ้าหาพระองค์15งวด
ป๊าดโธ่
ครับ
15งวดได้ถือรางวัลที่3
ป๊าดโธ่
แก่โยมเบิดเลย
โอ้
อาจารย์นี่เป็นคนถูก
แม่น แม่น
โอ้คือได้มากก็คือทำบุญหมด
เออ แม่น
แจกญาติแจกโยม
ไอ้โยมเขามาไอ้จังหันก็แจกคนละ500
สร้างนั่นสร้างนี่หมด
ว้าย
500 500
หัว
หมอปูนั่งอยู่นี่พี่น้อง FC กับว่ามันธรรมดาเด้อพี่น้องปูพนังอยู่นี่
โอ้มัน
นั่งอยู่เบ้าด้วยนี่
นั่งอยู่เบ้าคักเลย
อืม
ว่ามันตอนแรกไม่ได้สังเกตพี่น้อง FC
<laughs>
ไม่เห็นกระถางถูกไม่
อืมอืม
ปูพนังอยู่นี่นั่งอยู่ทั้ง
อืม
หลุมตัวนี้
เข้ามาในเวียนน่ะมันเย็นดี
อืม โอ
มันมีแต่ดอกไม้ตกลงแต่หลังคาก็ขออนุญาตเพิ่นว่ามานั่งอยู่บ่มันบังคับเด้อ
้ อืม
ครับ
อาๆ
มานั่งสมาธิให้แผ่เมตตาให้เพิ่นก็
เอาเลย
โอ้ย แต่ว่าอาตมาสิ สร้าง ปู่องค์ดำแสนดีจันทราอีก
โอ้
ครับ
อยู่นี่
ปูสิสร้างปูองค์ดำ
ผู้
แม่นแต่ว่ามันบ่มีเงินบ่มีปัจจัยเข้ามานะ
ครับ
มีแต่100 200 500มันบ่พอดอก
อืม
สร้างเป็นแสนบ่แม่นว่า
อืม
ครับมันมาส่วนหน่อยบ่ทันมาเป็นก้อน
79 เมตร
ครับ
เนาะปู่เนาะ
79เมตร
ครับ
อาตมา จะสร้าง79เมตร พระเศียรเดียว
ป๊าดโธ่ 79เมตร
เออ
ป๊าด
จะสร้าง เพิ่นขึ้นมา มันเป็นสายพญานาคอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับ
ผลแนวทางงวดนี้
อืม
ปูเน้นก็ได้กว่าครับ
เนี่ยนะ มันมีตัวเน้นเด้อ
ปูบอกได้เขาหน่อย
เน้น มัน สามตัวโยมบ่เขียน
สามตัวมีตัวใดครับ ตัวใดพ่อ
091บ่
091บ่ครับ
0 จันทร์
นี่ตัวนี้เห็นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
091
091926
926มีอยู่บ่
นี่
อืม
926
9192ตัวนี้
926
อืม
แล้วก็90 91
9 90 91มันบ่ปูให้เขาจะไปตัดเหรียญเนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมครับ
แต่เฮา
90
90 91เน้น90เด้อ
เน้นที่90ครับผม
90
เน้น90พี่น้อง
อันนี้เน้นเลขล่าง
ล่างเน้นตัวไหนครับ59
59ตอนนี้
ล่างเอาไงว่าบนเน้นไปที่90ล่างเน้นที่59
เนี่ย แต่ว่าเลขทางสมาธิเนี่ย มันได้3ตัว
ครับ
อืมครับผม
มันก็ตรงกันกับ เลขอันนี้กันล่ะ
เลขนั่งสมาธิก็ได้091บ่ปู
ตัว
มันเลขทางสมาธิเนี่ยอยู่เนี่ยมันได้509 มันก็ตรงกับนี้กัน
509 ครับ
พอดี509
บ่เป็นธรรมดาพี่น้อง FC ถ้าแม่นยามคืนบ่เข้ามาแท้
ไอ้โยมเขามา เริ่มขึ้นเขาถึงมาหาอาตมา งวดหน้านี่ที่เด่นคักที่ได้คัก
อืม
เพิ่นสิเอากุมารมาให้อยู่สุรินทร์ เพิ่นส่งมาให้แล้ว
อ๋อพี่น้องกดติดตามรอไว้ บุญผลิตแนวทางครับ
ตัวนั่งสมาธิตัวใดก็ปู
509
509
509
ตัดเอาเด้อไอ้
ครับ
แนวทาง
เลขนั่งสมาธิ
509
อืม
อืม ปูมานั่งอยู่นี่เห็น ผู้ใดเข้ามาเนี่ยก็เพิ่นซุ่มเพิ่นอันผีไหม
โอ้หลายหลายหลาย
ครับ
บอกบ่ถูกมัน
อืม
บางคนก็มานั่งเบิ่งหน้าบ่เว้าหยังบ่เว้าหยังย่างผ่านแนวคือคนนี่จิตใจเลื่อนลอยนะบ่
อ๋อครับผม อืม
เขาบ่มีบุญ
ครับผม
อืม
เห็น
บอกโยมเขาเขาบ่มาเฮ็ดให้ก็แล้วแต่เขาแหล้ว
โอ้
ญาติเขาบ่มาเฮ็ดให้ก็แล้วแต่เขา
โอ้เป็นญาติเพิ่นมา โอ้ล่มครับ
บางคนก็มาเฮ็ดบางคนก็บ่สนใจเลยกับญาติพี่น้อง
จิต
หรือว่าเพิ่นบ่ทันสะดวกกับอาจารย์เนาะปูเนาะ
อืม
เรียก
ลูกศิษย์อาตมานี่คนหนึ่งซื่อกับผีได้
โอ้ครับผม
ครับ
นี่ ทำงานอยู่ ผู้หญิง
อืม
ซื่อดวงวิญญาณ
เพิ่นซื้อกับอันเดี๋ยวดวงวิญญาณได้
พี่น้องเนาะ
ครับผม
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับผม ตัวเน้นนี่คือเลขนั่งสมาธิ509
อืม
แต่ว่า
เลขสูตรก็คือกัน
ครับผมเลขสูตรก็คือกัน
อืม
พี่น้อง
ครับ
มันตรงกันเดียวกัน
บัดนี้อันเลขพุ่มบ่ป่วน90
90091
091 นี่
เลขสูตรเลขสูตร
โอ้เป็นเลขสูตร
อืม
แมน
เลขสูตร
ครับผม
มันก็เข้า
แคปหน้าจอครับผมเนาะขอให้
นี่พอดี
ครับ
เฮงๆปังๆครับผ
อ๋อมันคือมันเข้า 09ตัว
ม
เลขล่างก็เป็นสูตรคือกัน
เดียวกัน อืม
เป็นสูตร